เอาละครับขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับเมื่อโลกของเราตอนนี้แบ่งออกเป็น2ฝั่งฝั่งแรกก็คือพวกที่ต่อต้าน AI และส่วนฝั่งที่2ก็คือใช้ชีวิตร่วมกับ AI แต่มันก็มี AI ตัวหนึ่งที่ฉลาดที่สุดที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว AI ตัวนี้ก็ดันมาอยู่ในประเทศไทยเพราะงั้นพวกประเทศที่ต่อต้าน AI พวกเขาก็เลยอยากจะทำสงครามขึ้นมาสุดท้ายเรื่องนี้จะจบลงยังไงและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Creator AI ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ มนุษย์อย่างเราต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นและเพื่อให้ตอบโจทย์พวกนี้ทั้งหมดพวกเขาก็เลยสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาและหุ่นยนต์ AI พวกนี้ก็สามารถทำงานได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นงานที่ดูแลคนในบ้านหรือว่าจะทำงานแทนมนุษย์ก็ยังได้หรือว่างานสำคัญอย่างเช่นการรักษาความปลอดภัยหุ่นยนต์ที่เราสร้างขึ้นมาก็ทำได้ทั้งหมดและเมื่อเทคโนโลยีของ AI มีมากขึ้นและอยู่มันก็มีเหตุระเบิดครั้งประวัติศาสตร์เกิดขึ้นมาและในเหตุระเบิดนี้ก็มีคนตายไปหลายล้านคนเลยซึ่งสาเหตุทั้งหมดมันก็มาจาก AI ที่พวกเขาสร้างกันขึ้นมาเองเพราะงั้นตอนนี้โลกทางตะวันตกทั้งหมดพวกเขาก็ตัดสินใจแบน AI ไม่ให้ใช้ในประเทศอีกและพวกเขาก็ตั้งใจจะกำจัด AI ให้หมดไปจากโลกแต่ว่าก็มีแค่ที่เอเชียเท่านั้นที่ไม่ยอมแบนทางเอเชียของเราก็ยังคงพัฒนา AI อยู่เหมือนเดิมเพราะงั้นทางตะวันตกพวกเขาก็เลยจะทำสงครามแต่สงครามที่ว่าจะสู้รบเฉพาะกับ AI ที่อยู่ในเอเชียเท่านั้นและที่นี่ก็คือนิวเอเชียรัฐที่ยังมีการใช้ AI อยู่ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าเทล่าเทล่าเขาก็เคยเป็นอดีตทหารของฝั่งตะวันตกแต่เขาก็ตัดสินใจทิ้งกองทัพแล้วก็มาอยู่กับเมียของเขาที่ชื่อว่ามายาทั้งสองคนก็แต่งงานกำลังจะมีลูกกันอยู่แล้วและอยู่วันนี้ทหารฝั่งตะวันตกก็ส่งคนบุกเข้ามาที่นี่ฝั่งเอเชียพวกเขาก็จับทหารฝรั่งได้คนหนึ่งและทหารส่วนใหญ่ของที่นี่ก็เป็น AI ทั้งหมดซึ่งที่ผ่านมาพวกเขาก็พยายามซ่อนตัวกันมาตลอดแต่ว่าอยู่ๆวันนี้กองทัพนอร์แมนก็หาพวกเขาเจอเฉยเลยเทล่าเขาก็บอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวเขาจัดการกับไอ้ตัวประกันคนนี้เองส่วนคนที่เหลือให้เตรียมตัวหนีไปก่อนแล้วพอทุกคนออกไปจากที่นี่กันหมดเทล่าเขาก็ถามทหารคนนี้ว่าทำไมกองทัพรีบส่งคนมาบุกขนาดนี้วะเขารายงานไปแล้วไม่ใช่หรือไงว่าเนวตาไม่ได้อยู่ที่นี่เนวตาก็คือบุคคลที่ให้กำเนิด AI ขึ้นมาเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเนวตายังไม่โดนกำจัด AI ที่อยู่ในเอเชียทั้งหมดก็ยังเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเพราะแบบนี้ทางกองทัพพวกเขาก็เลยต้องการตัวเนวตามากและส่วนเทล่าเขาก็คือสายลับคอยส่งข้อมูลให้อีกทีหนึ่งทีนี้เทล่าก็พยายามวิทยุบอกกองทัพเนวตาไม่ได้อยู่ที่นี่ยกเลิกการบุกเดี๋ยวนี้เลยมายาเธอก็ดันเดินมาได้ยินพอดีนี่สรุปที่ผ่านมาเธอโดนหลอกใช่ไหมเนี่ยไหนเทล่าคุณบอกว่าคุณออกจากกองทัพแล้วไงโอ้ยใจเย็นก่อนเมียสุดที่รักเป้าหมายของกองทัพเราไม่ใช่มนุษย์แต่ว่าเป็นพวก AI เพราะงั้นตอนนี้เราสองคนเหนียวจากที่นี่ก่อนดีกว่ามายาเธอก็ไม่ฟังเอาอีกแล้วพูดแบบนี้ลักษณะนี้อยู่ไม่นานแน่ๆมายาเธอคิดว่าเธอขอหนีไปกับครอบครัวของเธอดีกว่าครอบครัวอะไรเนี่ยไอ้พวกนั้นมันไม่ใช่มนุษย์สักคนหนึ่งพวกที่เราอยู่ด้วยที่นี่มีแต่ AI ทั้งนั้นทีนี้มายาเธอก็เลยหนีไปกับพวกของเธอแต่พอหนีได้ไม่เท่าไหร่เรือทุกลำที่หนีออกมาพวกเขาก็โดนล็อกเป้าไว้หมดสรุปเรียบร้อยดับทั้งแก๊งเลยและหลังจากเหตุการณ์นั้นเวลาก็ผ่านมา5ปีได้ทุกครั้งที่เทล่านอนหลับเขาก็จะฝันร้ายตลอดและเขาก็ต้องคอยมาเช็คอาการอยู่ตลอดด้วยและตอนที่เทล่าโดนแรงระเบิดในครั้งนั้นความทรงจำของเขามันก็หายไปบางส่วนและส่วนงานที่เขาทำตอนนี้ก็คือเขาต้องคอยเก็บกู้ซาก AI ทั้งหมดที่โดนระเบิดเมื่อ 15 ปีก่อน และพื้นที่ตรงนี้นี่แหละที่โดนระเบิดนิวเคลียร์ถล่มทุกคนก็ได้รับข้อมูลมาว่ามันเป็นฝีมือของ AI แล้วพอรวบรวมซาก AI มาได้ซาก AI ทั้งหมดก็จะถูกส่งมากำจัดที่นี่ แล้วตลอดเวลาที่เทเลอร์อยู่ที่นี่ ทางกองทัพก็ชอบมาถามเขาว่าจำอะไรได้มั่งไหม และรอบนี้ท่านนายพลก็มาหาเขาด้วยตัวเองเลย เพราะว่าทางนายพลได้ข่าวมาว่า ตอนนี้ไอ้คนที่ชื่อเนวตามาสร้างอาวุธขึ้นมาชิ้นหนึ่ง อาวุธชิ้นนี้มันก็มีชื่อว่าอัลฟาโอเป็นอาวุธที่ใช้จัดการกับยานนอร์แมดโดยเฉพาะ และถ้าเกิดว่ามันสร้างอาวุธที่ทำลายยานนอร์แมดได้ สงครามครั้งนี้พวกเราก็จะไม่มีวันชนะอีกเลย เพราะงั้นทางเราก็อยากให้เทล่าช่วยบอกทีว่าจำอะไรตรงพื้นที่ตรงนี้ได้มั่ง เทล่าใช้เวลาหลายปีเลยในการแฝงตัวอยู่ที่นี่ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าจำได้ข้อมูลนี้จะถือว่ามีประโยชน์มากๆ เทล่าเขาก็ไม่สนแล้วมึงจะตีก็ตีกันไปเลย ไอ้คืนนั้นคืนที่มาบุกเนี่ยเขายังไม่ได้ส่งสัญญาณให้บุกเลยด้วยซ้ำและอีกแค่นิดเดียวเขาจะหาตัวเนวต้าเจอละแต่ว่าพวกคุณก็ยังส่งกองทัพมาบุกอีก ส่งคนมาบุกไม่พอยังทำเมียกับลูกของเขาตายอีก ทีนี้ทางกองทัพก็เลยเปิดคลิปวิดีโอให้ดู คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้เมื่อ 2 วันก่อน และทางเราก็ตรวจสอบแล้วด้วยผู้หญิงในคลิปก็คือมายา เพราะงั้นเทล่าเขาก็เลยต้องกลับไปที่เอเชียอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะลงไปที่นั่นทางหัวหน้าเขาก็เตือนทุกคนเอาไว้ที่นิวเอเชียไม่ว่าจะเป็นคน AI หรือว่าหุ่นยนต์ คนพวกนี้ล้วนทำงานด้วยกันหมด ถ้าเกิดว่าพวกเราโดนจับได้ก็คือจบทันที และภารกิจของเราก็คือตามหาอาวุธที่ชื่ออัลฟาโอให้เจอ จากนั้นก็ส่งสัญญาณให้นอร์แมดโจมตีทันที และส่วนเรื่องทางเทล่าเขาก็จะเป็นคนนำทางเอง แล้วพอมาถึงที่นี่เขาก็บอกว่าตรงนี้แหละเคยมีห้องแลบมาก่อน แต่ว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีหมู่บ้านตรงนี้ด้วยซ้ำจากนั้นทหารพวกนี้ก็จับชาวบ้านที่นี่เอาไว้ทั้งหมด พอจะถามว่าทางเข้าแลบอยู่ตรงไหนก็คุยกันไม่รู้เรื่องอีก ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ก็ดันเป็นคนไทยซะด้วย คุยกันทีนึงก็ต้องใช้เครื่องแปลภาษาทีหนึ่ง และด้วยความโหดเหี้ยมของผู้กอง แกก็เล่นจับหมาเป็นตัวประกันเอาไว้ เด็กคนนี้ก็พยายามบอกมึงหมุนตรงนั้นดิเดี๋ยวก็เจอแล้วเนี่ย พูดไปก็ฟังกันไม่รู้เรื่องอีก เทล่าเขาก็เลยลองเดินมาดูที่รูปปั้นตรงนี้ พอหมุนรูปปั้นปุ๊บประตูมันก็โผล่ออกมา แล้วพอบุกเข้ามาเรื่อยๆพวกเขาก็เจอกับห้องแลบยังดีที่นักวิทยาศาสตร์พวกนี้ปิดประตูทัน พวกของเทล่าพวกเขาก็เลยติดกันอยู่แค่ตรงนี้ และนักวิจัยที่นี่มีแต่คนไทยทั้งนั้นด้วย นี่ถ้าคุณได้ยินเจ๊คนนี้แกด่านี่ร้องไห้เลยนะเนี่ย เจ๊แกด่าฝรั่งเจ็บเจ็บ และทางด้านผู้กองเขาคิดออกแล้วว่าจะเปิดประตูยังไง ถ้าจะเปิดประตูได้ก็ต้องสแกนม่านตาเท่านั้น ผู้กองแกก็เลยจัดให้ และส่วนด้านนอกเองตอนนี้ตำรวจท้องที่ก็เริ่มแห่กันมาแล้วด้วย พวกของเทล่าเองพวกเขาก็บุกกันเข้าจนมาถึงที่นี่ ทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดไออาวุธร้ายแรงที่ว่ามันต้องอยู่ในห้องนี้แน่ๆ ทางทีมของเทล่าพวกเขาก็ต้องแฮกรหัสให้ได้ซะก่อน แต่ว่าตำรวจท้องที่เองพวกเขาก็เข้ามาถึงห้องแลบได้แล้วเหมือนกัน เพราะงั้นพวกของเทล่าก็เลยต้องมาช่วยกันยิงสู้ที่นี่ ทางด้านเทล่าเขาก็เลยมีหน้าที่จัดการอาวุธที่อยู่ด้านใน แล้วพอเปิดประตูเข้ามาได้ เทล่าเขาก็เดินมาดู สิ่งที่เขาเจอก็แค่ AI เด็กคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ และอยู่มันก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งยิงปืนใส่เขา เธอก็บอกให้เด็กคนนี้หนีไปแล้วก็ไปตามหาเนวตาซะ แล้วพอเด็กคนนี้เขาปีนขึ้นมา สักพักหนึ่งทางเทล่าเขาก็ปีนตามมาเหมือนกันและส่วนทางด้านกองทัพเองพวกเขาก็ต้องถอยทัพก่อนเพราะว่าทางหุ่นยนต์ AI พวกเขาก็เริ่มแห่กันมาที่นี่ไม่หยุดและทางกองทัพพวกเขาก็เลยหนีกันเท่าที่ขึ้นยานมาได้เพราะว่าอีกไม่ถึง1นาทีนอร์แมนมันก็จะยิง missile ลงมาแต่พอพวกเขาหนีไปได้แค่แป๊บเดียวทางพวก AI พวกเขาก็ยิงระเบิดมาฝังเอาไว้ก่อนหน้านี้พอยานออกตัวได้แค่แป๊บเดียวมันก็ระเบิดและส่วน missile จากยานนอร์แมนก็ถูกยิงตามมาทันทีเทล่าเขาก็เห็นแล้วว่าพวกของตัวเองโดนระเบิดไปเรียบร้อยแล้วโชคดีเหลือเกินที่เขาขึ้นยานไม่ทันแต่ว่าตัวของเขาเองก็ต้องโดนแรงระเบิดเหมือนกันแล้วพอเทล่าฟื้นมาอีกทีหนึ่งเขาก็งงว่าเด็ก AI คนนี้ทำไมยังมาอยู่ที่นี่อีกแต่เขาก็ไม่ได้สนใจ AI อะไรตัวนี้หรอกที่มาที่นี่เขาก็แค่อยากหาเมียของเขาให้เจอแล้วพอเดินมาเรื่อยเขาก็เห็นคนในหน่วยของเขาคนหนึ่งนอนอยู่ที่นี่พอมาดูใกล้ๆฐานคนนี้เขาก็ยังไม่ตายด้วยและแถวนี้มันก็ยังมีตำรวจ AI อยู่เต็มไปหมดทางเทล่าเขาก็เลยต้องพาชิปปี้เข้ามาซ่อนก่อนแต่ว่าไอเด็ก AI คนนี้มันก็ยังตามมาอีกตามมายังไม่เท่าไหร่ชอบดูทีวีซะด้วยแล้วพอเดินไปปิดทีวีและ AI ตัวนี้มันก็เหมือนจะควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกอย่างตัดปัญหาอะไรกูชักปลั๊กออกแม่งเลยและส่วนคนที่ยังรอดชีวิตตอนนี้ก็ยังเหลือผู้พันอยู่คนหนึ่งพอผู้พันเขาติดต่อกับเทล่าได้เธอก็ถามว่าหาอาวุธอัลฟาโอเจอไหมเทล่าเขาคิดว่าน่าจะเจอแล้วนะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่ามันเหมือน AI ที่สร้างมาเป็นหุ่นยนต์เด็กแล้วดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้วน่าจะไปไหนไม่ได้ด้วยมีคนเจ็บคนนึงแถมตำรวจ AI ก็อยู่เต็มไปหมดผู้พันเธอก็เลยสั่งให้จัดการอาวุธที่ว่านั้นเลยแล้วพอผู้พันสั่งจบปุ๊บเธอก็โดนหาตัวเจอทันทีแล้วพอผู้พันโดนจับมาตัวของผู้กองเองที่โดนจับมาก่อนหน้านี้เขาก็ยังไม่ตายเหมือนกันและส่วนทางด้านเทล่าพอรู้ว่าผู้พันโดนจับเขาก็ลังเลอยู่ว่าจะยิงไอตัว AI นี่ทิ้งเลยดีไหมแต่เขาก็เห็นว่า AI ตัวนี้มันวาดรูปขึ้นมารูปหนึ่งและรูปนี้มันก็คือรอยสักของเมียเขาเองและอยู่เจ้าของบ้านเขาก็โผล่มาที่นี่เทล่าเขาก็ยอมทิ้งปืนเลยถ้าเกิดว่ายิงกันที่นี่เดี๋ยวพวก AI ก็แห่กันมาอีกและส่วนลุง AI ตัวนี้พอเขาเห็นเด็กคนนี้เขาก็เหมือนจะรู้อะไรบางอย่างลุงแกก็บอกกับเด็กว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวลุงจัดการพวกมันเองเทล่าเขาคิดว่ามันยิงกูแน่เขาก็เลยรีบแย่งปืนมายิงลุงก่อนพอเสียงปืนดังพวก AI ที่อยู่แถวนี้ทั้งหมดก็รู้ทันทีอ๋อพ่อหนุ่มไม่มีอะไรลุงคนนี้แกเครื่องดับไปเฉยเทล่าก็อยากรู้ว่าเคยเจอกับผู้หญิงคนนี้ไหมเด็กคนนี้เขาก็บอกว่าเดียแดงทางเทล่าเขาก็เลยคิดจะไปที่นั่นทันทีแต่ไอ้ที่ว่านั่นเขาก็ไม่รู้หรอกว่าจะไปยังไงเขาก็เลยต้องพาตัวเด็ก AI คนนี้ไปด้วยและส่วนพวกตำรวจก็มาถึงที่นี่พอดีอีกหุ่นยนต์พวกนี้พวกเขาก็ยิงเปิดไปก่อนจากนั้นก็ขว้างระเบิดซ้ำไปอีกทีหนึ่งและพี่แกก็ตั้งเวลาระเบิดซะนานเลย10 วิไม่รู้ทำบุญด้วยอะไรหมาคาบเอามาคืนให้อีกเรียบร้อยครับเละทั้งสอนอเลยและส่วนเทล่าเขาก็รีบหนีก่อนดีกว่าและส่วนทางด้านผู้กองกับผู้พันที่โดนจับมาพอ AI ตัวนี้มันเผลอเขาก็โดนจัดการทันทีชาวบ้านก็ตกใจเลยรถคว่ำเป็นไรวะเนี่ยผู้กองแกก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกรีบเลี้ยวไปนิดนึงและส่วนทางด้านเทล่าที่หนีออกมาได้สักพักหนึ่งรถเก่าแบบนี้เป๊ะเลยต้องพังอยู่แล้วแล้วมันก็ต้องบังเอิญอีกเหมือนกันที่มีรถขับผ่านมาพอดีและส่วนชิปปี้ที่เทล่าลากขึ้นรถมาด้วยเขาก็ทนบาดแผลไม่ไหวสุดท้ายก็ต้องตายที่นี่และเพื่อความเนียนเทล่าเขาก็จับหุ่นยนต์ตัวนี้ใส่หมวกก่อนแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ให้ด้วยว่าชื่ออัลฟี่ และส่วนแก๊งครอบครัวแก๊งนี้ก็ลงมาทักทายอีกเขาก็ถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมจากนั้นผู้พันกับผู้กองที่ตามสัญญาณของชิปปี้มาเรื่อยๆพวกเขาก็เจอแค่ศพของชิปปี้ที่อยู่ที่นี่ทีนี้ผู้พันเขาก็เลยสแกนคลื่นสมองของชิปปี้ออกมาและด้วยความที่ชิปปี้ตามมาเกือบชั่วโมงคลื่นสมองที่ดึงออกมาได้ก็จะอยู่ได้แค่30วิเองเธอก็เลยเอาคลื่นสมองของชิปปี้ไปฝังใน AI อีกตัวหนึ่งพอชิปปี้ฟื้นขึ้นมาเขาก็บอกว่าเขาจะคุยกับเมียแล้วยิ่งเห็นศพตัวเองยิ่งช็อกเลยผู้พันก็บอกว่าตอนนี้ชิปปี้นายตายไปแล้วแล้วคลื่นสมองจะอยู่ได้อีกแค่30วิเท่านั้นเธอก็อยากรู้ว่าตอนนี้อาวุธที่ว่ามันอยู่ที่ไหนหรือว่าอาวุธที่ว่ามันถูกกำจัดหรือยังเขาก็บอกว่าตอนนี้อาวุธอยู่กับเทล่าและส่วนเทล่าที่นั่งรถคันนี้มาด้วยพอจะขับเข้าเมืองพวกเขาก็ดันเจอด่านตรวจอีกพอเห็นชุดตำรวจปุ๊บไม่ต้องเดาเลยมึงไปประเทศอะไรเนี่ยแล้วพอทางตำรวจเริ่มวุ่นวายมากๆอัลฟี่เขาก็เลยทำให้ที่นี่ไฟดับทั้งหมดจากนั้นเทล่าเขาก็สั่งให้แหกด่านไปเลยผู้พันกับผู้กองเองที่ดักฟังวิทยุทั้งสองคนก็ได้ยินแล้วว่าตอนนี้เทล่าอยู่ที่ไหนแล้วพอทั้งสองคนมาถึงเมืองที่เมืองนี้ก็จะมีคนกับ AI อยู่รวมกันและต้นแบบของ AI ทุกตัวที่อยู่ที่นี่พวกเขาก็ได้ต้นแบบมาจากมนุษย์ที่เอาร่างกายให้โคลนนิ่งอีกทีหนึ่งมันก็คล้ายๆกับการก๊อปวางเนี่ยแหละแต่แค่ตัวตนของเราอีกคนนึงจะกลายเป็นหุ่นยนต์และดูเหมือนว่ามันจะมีตำรวจคนนึงเห็นแล้วว่าเทล่าอยู่ที่นี่จากนั้นเทล่าเขาก็พาอัลฟี่มาหาเพื่อนของเขาเพื่อนคนนี้ก็คือคนที่โดนจับในตอนแรกแล้วตั้งแต่สงครามครั้งนั้นที่ทางตะวันตกบุกมาดูนเพื่อนของเทล่าเขาก็ไม่ได้กลับไปที่กองทัพด้วยแต่ว่าเขาก็มาทำงานอยู่ในโรงงานผลิตหุ่นยนต์แทนพอดูนเห็นอัลฟี่เขาก็ตกใจนี่นวัตกรรม AI เดี๋ยวนี้สามารถสร้างเด็กได้แล้วเหรอแล้วพอดูนเขาลองตรวจสอบดูอัลฟี่เขาก็ไม่เหมือนกับ AI ตัวอื่นเลยสักนิดหนึ่งก็อย่างที่บอกไปว่า AI ตัวอื่นจะเหมือนกับแค่การก๊อปวางแต่ความสามารถของอัลฟี่สามารถเติบโตได้เองและอีกอย่างหนึ่งเขาเข้าดูข้อมูลอะไรของอัลฟี่ไม่ได้เลยน่าจะมีแค่เนวตาเท่านั้นที่สามารถดูข้อมูลได้และไม่ใช่แค่นั้นพลังของอัลฟี่สามารถควบคุมเครื่องจักรได้ทุกอย่างถ้าเกิดว่าอัลฟี่พัฒนามากพอเขาก็จะสามารถควบคุมเครื่องจักรได้ทุกอย่างบนโลกแล้วแถมควบคุมที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยเพราะงั้นนอร์แมนก็คงโดนจัดการได้เหมือนกันพวกทางฝั่งตะวันตกก็เลยกลัวเรื่องนี้ไงเทล่าเขาก็เลยถามเรื่องแหวนขึ้นมาย้อนกลับไปก่อนที่เทล่าจะแฝงตัวเข้ามาเขาก็ได้รับรายงานมาว่ามายาก็คือลูกสาวของเนวตาเพราะงั้นเทล่าเขาก็เลยถูกส่งมาให้ตีสนิทกับเธอแล้วแหวนวงนี้มันก็จะฝังเครื่องติดตามเอาไว้เพราะงั้นถ้าเกิดว่ามายาไปเจอกับเนวตาเมื่อไหร่ทางกองทัพก็จะบุกเข้ามาโจมตีทันทีเพราะงั้นเทล่าเขาก็เลยอยากได้เครื่องติดตามเครื่องนั้นดูนเขาก็บอกว่าเธอตายไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอก็เขาเพิ่งเห็นไงว่ามายายังมีชีวิตอยู่ดูนเขาก็เลยพาเทล่ามาดูที่เครื่องติดตามและส่วนอัลฟี่ก็ไปนั่งพักด้านบนและพวกตำรวจตอนนี้พวกเขาก็เริ่มแห่กันมาที่นี่แล้วเหมือนกันและทางผู้พันกับผู้กองทั้งสองคนก็มาที่นี่ด้วยแล้วพอทางตำรวจเริ่มบุกเข้ามาพวกเขาก็จะมาพาตัวอัลฟี่ออกไปจากที่นี่ทีนี้เทล่าเขาก็เลยต้องมาจัดการ AI พวกนี้ทุกตัวแล้วพอเขาจัดการได้หมดทั้งเทล่าอัลฟี่แล้วก็ดูนทั้ง3คนก็หนีมาด้วยกันและส่วนผู้พันกับผู้กองที่เพิ่งตามขึ้นมาพวกเขาก็ไม่เจอใครเลยแต่ผู้พันเขาคิดว่าได้เวลาเรียกนอร์แมนมาที่นี่สักทีและทางด้านเทล่าที่ตามสัญญาณแหวนมาเรื่อยๆดูนเขาก็บอกว่าสัญญาณมันน่าจะมาจากบ้านเก่าของนายเนี่ยแหละแต่พอมาถึงที่นี่ดูนเขาก็บอกว่าอย่าลงไปดีกว่าเพราะตอนนี้พวก AI เหมือนจะรู้ด้วยว่าเราอยู่ที่นี่แล้วพอเทล่าเขากลับมาที่บ้านของเขาเขาก็เจอแค่แหวนเองที่อยู่ที่นี่ทีนี้ดูนเขาก็รีบตามให้เท ล่ารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าแต่พอมาตามเขาก็โดนยิงทันทีและก่อนที่เขาจะตายเขาก็อยากบอกเรื่องหนึ่งไอ้คืนนั้นที่กองทัพของเราบุกกันมาที่นี่ทางกองทัพเพิ่งรู้ว่ามายาก็คือเนวตาเนี่ยแหละแต่พวกเขาก็สั่งห้ามบอกเทล่าเรื่องนี้เรียบร้อยเลยทีนี้หลับไปอีกคนหนึ่งไอ้หนังเรื่องนี้ตัวละครตายเกลื่อนเป็นผักเลยแล้วพอเทล่าเขาจะพาอัลฟี่หนีออกมาเขาก็ได้เจอกับพวก AI ที่ดักรออยู่ที่นี่เทล่าเขาก็รู้จัก AI พวกนี้ดีเพราะว่าตอนที่เขาแฝงตัวที่นี่ AI พวกนี้ก็คือเพื่อนของเขาเนี่ยแหละจากนั้นพอเทล่าเขาโดนจับมาไว้ที่เรืออรุณเขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังตอนแรกมายาเธอก็ไม่ได้เป็นเนวตาหรอกพ่อของเธอต่างหากที่เป็นเนวตาแล้วพอหลังจากที่พ่อของเธอตายมายาเธอก็กลายเป็นเนวตาคนต่อไปแล้วเธอก็เป็นคนที่สร้างเด็กคนนั้นขึ้นมาเองพลังของเด็กคนนั้นสามารถยับยั้งได้ทุกอาวุธบนโลกและส่วนเรื่องเหตุระเบิดนิวเคลียร์ที่ LA ไอ้เรื่องนั้นมันก็ไม่ใช่ความผิดของพวกเขาเลยสักนิดหนึ่งมันเป็นเพราะว่ามนุษย์เขียนโค้ดพลาดเองต่างหากแต่มนุษย์พวกนั้นกลับโทษว่าเป็นฝีมือของพวกเราและรู้ไหมถ้าเกิดว่าเราชนะสงครามมันจะเกิดอะไรขึ้นฝั่งตะวันตกที่บุกมาโจมตีพวกเราพวกเขาจะไม่โดนอะไรเลยพวกเราก็แค่ต้องการอยู่อย่างสงบแค่นั้นเทล่าเขาก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องสงครามอะไรหรอกเขาแค่อยากเจอกับมายาอีกรอบนึงแค่นั้นเองเพราะแบบนี้ไงเขาถึงยอมไม่ได้ถ้าปล่อยให้เทล่าไปหามายาพวกนั้นก็ตามไปฆ่าเธอดิแล้วอยู่ทางตะวันตกก็เริ่มโจมตีอีกรอบหนึ่งและส่วนเทล่าที่โดนขังอยู่ที่นี่เขาก็ขอร้องให้อัลฟี่ช่วยปล่อยเขาไปหน่อยเขาแค่อยากเจอกับมายาอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองแล้วพออรุณเขากลับลงมาอีกรอบหนึ่งเขาก็เห็นว่าเทล่าโดดน้ำหนีไปแล้วทุกคนก็คิดว่าตามไปก็เสียเวลาเปล่าพวกเรารีบกลับไปที่ฐานก่อนดีกว่าเพราะยานนอร์แมนกำลังมาด้วยแต่ว่าเทล่าเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนหรอกเขาก็เกาะอยู่ใต้ท้องเรือนี่แหละและที่นี่ก็คือฐานอีกที่หนึ่งของพวก AI อรุณก็คิดว่าอีกไม่นานนอร์แมนต้องหาที่นี่เจอแน่ๆและส่วนอัลฟี่พลังของเขาก็ยังมีไม่มากพอถ้าเกิดว่าพาอัลฟี่ขึ้นไปบนนอร์แมนได้เขาก็น่าจะหยุดมันได้และในช่วงกลางคืนเทล่าเขาก็แอบย่องเข้ามาที่นี่ AI ที่อยู่ที่นี่ทุกตัวก็กำลังชาร์จแบตกันอยู่เพราะงั้นเทล่าเขาก็เลยแอบย่องเข้าไปปิดเครื่องได้และส่วนอัลฟี่เทล่าเขาก็พาตัวออกมาจากนั้นไม่นานเลยสัญญาณเตือนมันก็ดังพออรุณรู้สึกตัวอีกทีนึงเขาก็เห็นว่าอัลฟี่ไม่อยู่กับเขาแล้วและแถมตอนนี้กองทัพตะวันตกก็ยังบุกมาที่นี่อีกทางกองทัพพวกเขาก็ยิงไม่เลือกหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าหุ่นยนต์อัลฟี่ก็เห็นแล้วว่าไอ้คนพวกนี้มันต้องการตัวเขาเขาก็เลยตัดสินใจกลับไปช่วยทุกคนดีกว่าและนอกจากยานรบกับทหารพวกนี้ทางกองทัพพวกเขาก็ยังส่งหุ่นยนต์พีชีพมาอีกไอหุ่นตัวนี้มันก็มีหน้าที่วิ่งอย่างเดียวพอวิ่งถึงจุดหมายเมื่อไหร่มันก็จะระเบิดตัวเองทันทีทีนี้ผู้พันเขาก็สั่งให้ปล่อยตัวต่อไปได้เลยเฮ้ยทุกคนเตรียมยิงเลยมันวิ่งมาแล้ววิ่งหน้าตั้งมาเลยแต่พอจะยิงอรุณเขาก็สั่งให้หยุดก่อนอัลฟี่เขาก็มาขวางทางหุ่นยนต์ตัวนี้เอาไว้และเขาก็ใช้ความสามารถของตัวเองหยุดหุ่นยนต์ตัวนี้เอาไว้แต่พอหยุดได้แค่แป๊บเดียวก็โดนยิงเทล่าที่ตามอัลฟี่มาเขาก็ตามเกือบไม่ทันและส่วนคนที่ยิงอัลฟี่ก็คือผู้กองเนี่ยแหละสุดท้ายผู้กองเขาก็โดนเทล่ายิงตายที่นี่และอยู่หุ่นยนต์ตัวนี้มันก็กลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งโชคดีที่เทล่าวิ่งหนีออกมาทันแล้วพอพวกอรุณเห็นว่าอัลฟี่โดนยิงถ้าเกิดว่าไม่พาอัลฟี่ไปหาเนวตาเขาไม่รอดแน่เพราะงั้นทั้งอรุณกับเทล่าก็รีบพาอัลฟี่หนีออกมาจากที่นี่ก่อนอรุณเขาก็มีเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกด้วยตอนที่มายายังอยู่กับเทล่าเธอก็แอบสร้างอัลฟี่ขึ้นมาลับๆและต้นฉบับของเด็กคนนี้ก็คือลูกของนายนั่นแหละแล้วพอมาถึงที่นี่อัลฟี่เขาก็ถูกพาตัวไป และส่วนเทล่าเขาก็มาพักผ่อนได้สักพักหนึ่งจากนั้นเขาก็เดินมาถามพระคนนี้ว่าที่นี่คือเดียแดงใช่ไหมอัลฟี่บอกว่ามายาอยู่ที่นี่พระคนนี้เขาก็บอกว่าเดียแดงแปลว่าสวรรค์นะแล้วมายาเธอก็อยู่ที่นี่จริงๆร่างกายของเธอตอนนี้ไม่ตายก็เหมือนตายนั่นแหละมันก็รอแค่เวลาว่ามายาจะตายเมื่อไหร่แค่นั้นเองถ้าเกิดว่ามายาตายที่นี่เธอก็จะได้เกิดใหม่เพราะงั้นเทล่าเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะปิดเครื่องช่วยชีวิตของมายาดีกว่าและส่วนพวกกองทัพตอนนี้พวกเขาก็ยังบุกมาที่นี่อีกและส่วนผู้พันที่ตามหาเทล่าจนเจอต่อให้เนวตาตายแล้วตอนนี้ก็จริงผู้พันเขาก็ยังจะดึงคลื่นสมองเธอออกมาและเทล่าคุณก็อยู่เฉยๆดีกว่าถ้าเกิดว่าให้ความร่วมมือดีๆคุณก็จะได้กลับบ้านแบบฮีโร่แล้วเธอก็ได้รับคำสั่งอีกว่าให้พาตัวเทล่ากับอัลฟี่ไปกับเธอด้วยและส่วนอรุณที่จะมาช่วยทั้งสองคนเขาก็โดนจับได้อีกแต่ว่าเขาก็ตัดสินใจยิงระเบิดใส่ผู้พันเพราะงั้นอรุณก็เลยโดนยิงตายไปอีกตัวหนึ่งและส่วนผู้พันก็ต้องรีบแกะระเบิดออกมาโชคดีที่อัลฟี่ช่วยหยุดระเบิดเอาไว้แต่ลูกน้องก็ดันห้าวไปหน่อยผู้พันแกก็ห้ามไม่ทันอีกสุดท้ายระเบิดก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมตายเฉยเลยและส่วนอรุณที่ยังขยับได้นิดหนึ่งเขาก็ฝากให้เทล่าช่วยจัดการนอร์แมดทีและก่อนที่เทล่าจะไปเขาก็ดึงคลื่นสมองของมายามาด้วยทั้งสองคนก็หนีไปได้ไม่ไกลเลยก็โดนทหารเจอตัวซะก่อนแต่ว่าทหารพวกนี้ก็บอกว่าตอนนี้เทล่าคุณคือฮีโร่ที่ฆ่าเนวตาใช่ไหมเพราะงั้นรีบหนีไปจากที่นี่ดีกว่าเด็กไม่นานนอร์แมดมันจะทิ้งระเบิดลงมาที่นี่ทีนี้ทั้งเทล่ากับอัลฟี่ทั้งสองคนก็ถูกจับแยกกันก่อนและส่วนพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดก็โดนระเบิดหมดเลยแล้วพอเทล่าเขากลับมาที่อเมริกาทางนายพลก็บอกกับเขาว่าพวกเราพยายามหาทางปิดระบบของเด็กคนนี้อยู่แต่ว่าเด็กคนนี้ก็ไม่ยอมให้เราเข้ารหัสเลยซึ่งทางเราเองก็ไม่อยากใช้วิธีที่รุนแรงเท่าไหร่แต่ว่า AI ตัวนี้จะยอมให้แค่เทล่าคนเดียวเท่านั้นที่ยอมให้ปิดระบบเพราะงั้นนายพลเขาก็อยากขอความร่วมมือกับเทล่าหน่อยถ้าเกิดว่าเทล่าไม่ทำเราก็ต้องใช้วิธีที่รุนแรงอยู่ดีสุดท้ายเทล่าเขาก็เลยยอมทำแต่ก่อนที่จะปิดระบบของอัลฟี่เขาก็เหมือนจะพูดอะไรบางอย่างออกมาจากนั้นระบบของอัลฟี่ก็ถูกปิดเทล่าเขาขออนุญาตนายพลว่าระหว่างที่ AI ตัวนี้ถูกส่งไปทำลายเขาไปด้วยได้ไหมและระหว่างที่เดินทางเทล่าเขาก็บอกให้อัลฟี่ลงมือเลยความจริงก็คืออัลฟี่เขาก็ยังไม่ตายแต่ว่าเขาแค่เปิดโหมด standby เอาไว้พออัลฟี่ใช้พลังของเขาหยุดรถคันนี้จากนั้นทั้งสองคนก็รีบหนีขึ้นมาด้านบนแล้วที่ที่ทั้งสองคนจะไปก็คือยานอวกาศที่ไปเที่ยวดวงจันทร์แล้วก่อนที่จะขึ้นเครื่องอัลฟี่ก็ใช้พลังของเขาทำให้ระบบมันผ่านและส่วนท่านนายพลเองเขาก็ได้รับรายงานแล้วว่าตอนนี้เทล่ากับอัลฟี่กำลังขึ้นยานไปที่ดวงจันทร์แต่พอจะสั่งระงับเที่ยวบินก็ไม่ทันแล้วด้วยเพราะตอนนี้อัลฟี่กับเทล่าทั้งสองคนก็ขึ้นยานเรียบร้อยแล้วแล้วพอขึ้นยานมาได้สักพักหนึ่งอัลฟี่เขาใช้พลังของตัวเองปิดการสื่อสารทั้งหมดในเครื่องจากนั้นก็ใช้พลังบังคับให้ยานลำนี้บินไปที่นอร์แมดแทนนายพลเขาก็รีบสั่งให้ทุกคนในยานนอร์แมดเตรียมพร้อมให้หมดเลยแล้วพอยานลำนี้มาจอดที่นอร์แมดผู้โดยสารทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ออกไปตามปกติพวกทหารก็ไม่เห็นว่าเทล่ากับอัลฟี่จะออกมาเลยแล้วพอเดินเข้ามาสำรวจด้านในตอนนี้เทล่าเขาก็ใส่ชุดเรียบร้อยจากนั้นเขาก็เปิดประตูของยานและด้วยแรงดันที่มันต่างกัน ทหารพวกนี้เขาก็ถูกดูดออกไปหมด ทางนายพลเขาก็เห็นแล้วว่าไอ้พวกนี้มันคิดจะระเบิดนอร์แมดแน่ๆเขาก็เลยสั่งให้นอร์แมดโจมตีฐานทัพของ AI ให้หมด ถ้าเกิดว่ายานนอร์แมดโดนทำลายตอนนี้ พวกเราก็จะไม่ได้กำจัดพวก AI อีกเลย เทล่าเขาก็เห็นไอ้ตัวเลเซอร์ล็อกเป้าละเขาก็ฝากให้อัลฟี่ช่วยดับเครื่องไอ้ยานนี้ให้หน่อย และส่วนเขาจะหาที่เหมาะๆไปวางระเบิดเอง และส่วนอันนี้ก็คือคลื่นสมองของมายาแม่ของเธอ เพราะงั้นเขาฝากจัดการเรื่องนี้ด้วย ทีนี้ทางอัลฟี่เขาก็รีบวิ่งไปที่ห้องควบคุม และส่วนเทล่าเขาก็ปีนออกมาด้านนอก เขาก็กะว่าจะวางระเบิดตรง missile ตรงนี้เนี่ยแหละ และ missile พวกนี้ก็กำลังถูกปล่อยไปโจมตีฐาน AI แต่ละที่อยู่เลย และส่วนอัลฟี่พอวิ่งมาถึงห้องควบคุมได้ เขาก็ใช้พลังของเขาดับเครื่องทั้งหมด และทางด้านเทล่าเขาก็ตั้งเวลาระเบิดไว้ 10 นาที พอติดตั้งระเบิดเรียบร้อยเขาก็บอกให้อัลฟี่รีบกลับมาที่ยานก่อน และระหว่างทางที่อัลฟี่วิ่งกลับมา เขาก็เจอกับหุ่นยนต์พวกนี้ที่ถูกเก็บเอาไว้ที่นี่ แล้วมันก็มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่หน้าคล้ายกับมายาเลย อัลฟี่เขาก็เลยลากหุ่นยนต์ตัวนี้ออกมาด้วย จากนั้นก็เสียบคลื่นสมองของมายาเข้าไป แต่พอเสียบเข้าไปแล้วก็นิ่งเลยไม่ขยับเลย อัลฟี่เขาก็เลยตัดใจแล้วก็วิ่งกลับมาหาเทเลอร์ดีกว่า เพราะว่าเทเลอร์ตอนนี้ชุดของเขาอากาศออกซิเจนก็เริ่มหมดแล้วด้วย และทางด้านนายพลที่เพิ่ง reset ระบบยานของนอร์แมดมาได้ เขาก็สั่งให้ควบคุมอาวุธในยานด้วยมือ และส่วนทางด้านเทล่าที่สลบไปเพราะว่าออกซิเจนหมด พออัลฟี่เขาปิดประตูออกซิเจนทั้งหมดมันก็เริ่มกลับมา จากนั้นเขาก็จะไปเตรียมยานฉุกเฉินเพื่อหนีออกจากที่นี่ แต่ว่าอาวุธของยานลำนี้ก็เริ่มทำงาน เทล่าเขาก็เลยปิดประตูเพื่อให้อัลฟี่หนีเข้าไปในยานฉุกเฉินก่อน แล้วพอเทล่าเขาจะวิ่งตามเข้ามา อัลฟี่เขาใช้พลังของเขาหยุดหุ่นยนต์ตัวนี้เอาไว้ และส่วน missile ที่โดนยิงออกมา มันก็มีบางลูกแล้วที่วิ่งไปถึงเป้าหมาย แต่ว่าก็มีบางเมืองเหมือนกันที่ยังไม่โดนถล่ม และระเบิดที่เทล่าตั้งไว้มันก็ครบ 10 นาทีพอดี พอยานนอร์แมดโดนระเบิดทั้งหมด missile พวกนี้ที่ยังไม่ระเบิดก็เลยใช้งานไม่ได้ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือประตูมันพัง เทล่าเขาก็หนีเข้าไปในยานฉุกเฉินไม่ได้ เพราะงั้นเทล่าเขาก็เลยจำเป็นที่ต้องให้อัลฟี่หนีไปคนเดียว ตัวเขาเองก็ไม่อยากให้ลูกของเขาต้องมาตายถึง2รอบเหมือนกัน ทีนี้ยานฉุกเฉินที่อัลฟี่นั่งอยู่มันก็ถูกดีดตัวออกมา และส่วนยานนอร์แมดตอนนี้ก็กำลังจะพัง เทล่าก็คิดแล้วว่าเขาต้องจบชีวิตที่นี่แน่ๆ และระหว่างที่เขารอให้ยานตก เทล่าเขาก็ได้เจอกับมายาอีกครั้งหนึ่ง แล้วพอยานนอร์แมดถูกทำลาย ทุกคนก็ดีใจที่สงครามมันจะจบสักที ทางอัลฟี่ก็รู้แล้วว่าพ่อของเขาไม่รอดแน่ๆ แล้วพออัลฟี่เขาลงมาถึงที่โลก สงครามทั้งหมดก็ได้จบลง และหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ